อยากจะให้พี่น้องได้ชมในห้องที่คนนับถืออีกศาสนาหนึ่งแล้วกันนะครับ
ซึ่งมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับแต่มันมีห้องพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามผมไม่ได้อยากจะสื่อสารให้แตกแยกแต่ทำไมเขาได้อภิสิทธิ์หรือได้สิทธิเยอะ
ครับ อ่า อ่า
นะครับ
ภาษีของเรานั้น
แค่ดูแค่นี้ก็แตกต่างแล้ว
มันก็ต้องแตกต่างสิครับทวด มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเด็นหรือขนาดหรือปริมาณอะไรเลยนะ มันขึ้นอยู่กับลักษณะท่าทางแล้วก็พิธีในการทำในทุกๆศาสนาเนี่ยเขามีวิธีการทำอยู่แล้ว ในส่วนของชาวพุทธเขาก็มีวิธีการทำว่าเข้าไปยังไง ยืนสวดมนต์นั่งสวดมนต์หรือว่ายังไง ในทางของศาสนาคริสต์เขาก็ต้องมีพิธีของเขาอยู่แล้ว ในทางของศาสนาอิสลาม ผมก็เชื่อว่าทั่วๆเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าพิธีกรรมที่ศาสนาอิสลามปฏิบัติเนี่ยเขาปฏิบัติกันยังไง การที่เขานั้นเนี่ยจะสร้างอะไรเนี่ยเขาจะต้องมีการคิด แล้วก็คำนวณมาแล้วว่าเฮ้ยห้องแค่นี้เนี่ยสำหรับพระพุทธศาสนาเนี่ยสำหรับชาวพุทธเนี่ยมันพอไหม